สบายดีนะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พากันมารดน้ำอีกแล้ว เนื่องจากว่าอากาศร้อน อาทิตย์หนึ่งแล้วอาทิตย์หนึ่งแล้ว วันนี้เราก็เลยต้องพากันมารดน้ำ นี่ อากาศร้อนเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะฝนก็บ่ได้ตก วันนี้เราก็เลยว่าได้พากัน มารดน้ำ เพราะว่าต้นไม้เราเริ่มเหี่ยวแล้ว พากันคุมตัดหญ้าช่วง สามวัน วันนี้เราก็เลยต้องพากันรด นี่ ดึงสายมาไว้ ขนาดสายที่เราใส่ก็ประมาณหนึ่งนิ้ว น้ำที่เราใช้ก็เป็นน้ำจาก น้ำเสีย เอาใส่ เวลารดน้ำทุกครั้งนี้เนาะเราก็จะสูบ นี่สูบจากนี่แหละนี่ เห็นมานี่ อันนี้เจ้าของปั๊มนี่เจ้าของปั๊มพันปี เห็นปะ ใช้ปั๊มแบบนี้เราก็สิใช้เวลารอ รอดุนเนี่ย วันนี้อากาศร้อนแห้งเด้อวันนี้เด้อ ร้อนตั้งแต่เช้าเลย นี่เราตอนนี้เราก็ต้อง รอน้ำขึ้นก่อน <coughs> กอกกอกไม้ เนี่ยถอดปลั๊กไฟแล้วกอกไม้ กอกไม้มันนี่คือเลือดเหรอ
ทางใหม่บ่
บ่นั่นกอกไม้เหรอ บ่เขินแต่ต้องกอกไม้นะมันบ่มีฮะ
โอ้บ่ได้เอาหอ
กอกให้เต็มรถขึ้นเลือดหรอบ่นี่
บ่ได้เอาน็อตมาหันบ่ฮะ
บ่เป็นได้ดอก
เนาะ
บ่เป็นได้ใช้ยางมาเดาน็อตก็บ่อยู่ จะใส่ดีหรือบ่ตัวนี้ โอ้ น้ำเต็มอยู่แต่มันบ่เต็มอันนี้ปั๊ม กอกไป เพื่อจะได้รถแต่ละครั้งพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่ปรากฏอันแทบอัน ดังแทบบ่ได้กินเลยบางวันกินข้าวอาหารกับมีแต่กินเดียวเท่านั้น เห็นบ่ ฮะเด้เห็นน่ะ ฮะเด้ขึ้นแล้วมัน
ทำความสะอาดกระตุกก่อนเด้อ
เออจะเบิ่งกระตุกกันเคี้ยวบ่เคี้ยวจนใส่ เพราะว่าน้ำมันแห้งเกินนะ ว้า นี่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เรียบร้อย
เขาบอกแล้วต้องเติมให้มันเต็ม นี่ เพื่อจะได้ลดแต่ละครั้งก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสิบนาทีหรือสิบห้านาทีนี่แหละ น้ำน้ำยังใช้เลยน้ำโอ้ เพราะว่าน้ำจุดนี้มัน กันต้องมาเรียบร้อยเนาะ เห็นไหม
สะอาด
สามารถสามารถล้างมือได้ได้เห็นไหมนี่พญายปรากฏล้างมือได้เฉย ล้างมือได้แต่ว่ากินบ่ได้ โคดีโคดี
ที่กินนี่ก็ มีแห้งนะนี่
ห่านกินแล้วมีแห้งแล้วดีบนมือเลยเนาะ
เออ มีอาการอยู่แล้ว
รสชาติรสชาติหลายอย่างเลยเด้อตอนนี้ รสชาติหลายแน่นอนหลายรสชาตินะ
เอาเขาให้
นับแต่มักพริกนับแต่มักพริกแพบสบอกสบู่
เขาให้จอก ละพันนี่
จอกละพันกินบ่
กินหมดแล้ว
ป้าขอยอมได้
กึ่งนึง
อู้ตายตายหักแตกเลย จอกละพันพญาปรากฏบอกว่าเอาเลยเด้อ ถ้าน้ำคลองทางนอกผมคืออยู่กินมันบ่แห้งนี่กินมันแห้งโพด
ว่าน่า ใช่ได้ตะกี้กินน้ำขี้มูในน้อง
บ่ ก็คืออยู่ขี้มูนไข่อยู่อันนี้ตีน้ำ จักอีช่างนอน วันนี้อากาศร้อนแห้งพ่อแม่พี่น้องนี่ ฝนบ่ได้ตกมาเป็นอาทิตย์กว่าๆแล้วเนาะ มื้อนี้เฮาก็เลยว่าได้พากันมารดน้ำ นี่ มาเบิ่งกันเลยน้ำออกเลย ต้นไม้ก็จนเริ่มเหี่ยวเนาะเพอคุ้มตัดหญ้านะ หญ้ามันก็ยาวแล้วก็เลยว่าคุ้มตัดหญ้า นี่ เริ่มเหี่ยวแล้วเนาะ
ของแท้ของแท้มาถ่ายคลิปโลดน้ำมันสิไหลถ่าถ่ายอยู่
นี่เห็นไหม
ต้นยังวะนี่
ฮะ
บ่ต้นมะเกี้ยงกับต้นมะนั่นนั่น
ต้นมังนาว
ไปนี่ว่าต้นมะเกี้ยงแล้ว
นี่เฮาสิปล่อยใส่ไปนี่มันก็สิได้อยู่ประมาณสามมื้อเนาะอากาศร้อนๆแบบนี้ โอ้คัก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  เจ้าเฮ็ด เดี๋ยวมาเบิ่งของพ่อแม่พี่น้องนี่นี่นี่ของลูกบ้านทีมเนาะ ขนาดว่าของเขาทีมนี่ยังดีป่ะนี่ นี่ ปอ อู้ ปอ โอ้มีผลไม้อีกนะ เดี๋ยวจะไปให้พ่อใหญ่ปรากฏเด้อ สุดยอด โอ้ค่ะค่ะค่ะ นี่
โอ้ยเอาเมื่อให้ลูกก็ให้
นี่ มีแต่ของดีๆเลยพ่อแม่พี่น้องนี่ ว้า
โอ้
อันนี้พัดลมนี่ นี่
เอาเอาเขาจะเอาตัว
เอาไว้เอาไว้ให้เด็กๆโหลดเก็บไว้เอาเมื่อพาเมื่อบะ ชอโศกชอซีนโกแก้วนี่ แกะของเบื้องแก้วนี่ ป้าโกโก้
บ่บ่แก้บ่แก้ค่าคิว
โอ
จอด้
โห เห็นป่ะ นี่พ่อแม่พี่น้องผลไม้ขนาดเราผลไม้ทิมนี่นี่ เนาะ ป้าขนาดว่าทิมนี่นี่พ่อแม่พี่น้อง ยังดีขนาดนี้นะนี่ ป๊า
โอ้ตัวนี้บ่ให้แพงหรอก
ชุดยอดชุดยอดอย่าหายแล้วไรเก็บเก็บเก็บไว้เก็บไว้ ปอ หันฉลุเข็นเอาไว้สินี่แหล้ว โอ้ ของลายดีวะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหล้วผมให้พี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้า